สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 13 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 13 มีนาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 46,550 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 46,700 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.705 ถึง 33.876 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold spot ช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้าระหว่างบริเวณ 2,909.140 ถึง 2,925.340 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ท่ามกลางการฟื้นตัวขึ้นของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐชี้ว่าไม่เห็นความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเกิดภาวะถดถอย ขณะที่กรรมาธิการยุโรปนะคะแถลงแผนการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมูลค่า 2.6 หมื่นล้านยูโร ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายน ตอบโต้การปรับขึ้นอัตราภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมของสหรัฐซึ่งเป็นการยกระดับความตึงเครียดในประเด็นสงครามการค้าค่าเงินดอลลาร์จึงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติม อย่างไรก็ดีนะคะทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากประเด็นดังกล่าวเช่นกัน ขณะที่ประเด็นข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราว ยูเครนพร้อมรับข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราวจากสหรัฐซึ่งหากรัสเซียนะคะตอบรับอาจทำให้ปัจจัยหนุนทองคำลดลงสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 13 มีนาคมปี 2568 อ้างราคาของวันที่ 12 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 6 ครั้งในการราคาครั้งที่ 6 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 13 มีนาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 46,600 บาท ขาย 46,700 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 45,768 บาท 4 สตางค์ขาย 47,500 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 12 ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สิงก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ